อ่า ดูบรรยากาศครับตอนนี้เข้าทะเลน้อยเรียบร้อย อยู่กับ บึงบัวครับบึงบัว
บัวแดง
อันนี้บัวหลวงนะครับอันนี้บัวหลวง อ่า บัวหลวง มาทะเลน้อยต้องมานั่งเรือชมบัวนะครับผม ได้บรรยากาศ ธรรมชาติ ดูบัวสองฝากฝั่ง ด้านนี้จะเป็นบัวหลวงอยู่นะครับบัวหลวง อ่าดอกสีขาว ดูครับเห็นไหมเห็นนกพิกว่า เนี่ยนก เดิน หากินอยู่ เรือมัน อ่าตอนนี้มันสายดอกบัวจะจะหุบหมดแล้วครับ อันนี้ทุ่งดอกบัวแดงนะ อ่าทุ่งดอกบัวแดง อ่ามันจะ เนี่ยมันจะเป็นทุ่ง ทั้งสองฝั่งเลย สองฝากฝั่ง นี่ครับ พาทัวร์พาทัวร์ นานๆได้ลงมาทีพี่น้องเออ อ่า
นกไม้ไม่นก
เนี่ยเห็นนกไหม เออเนี่ยอันอันเห็นนกไหมอ่า นกนก นกนางนวลหรือเปล่านะไม่รู้นะ อ่า อ่า ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นนกนางนวลหรือนกอะไรนะครับเนี่ย เออ เออ
แต่ตอนนี้ดอกเข้มไหมว่าเขาไม่เข้ม เขาชิมก่อน เขาแต่ตัวนั้นอะไรนะพ่อ
ดูฝั่งโน้นควนขนุนนะครับ ตัวที่ทำการทะเลน้อย อยู่ฝั่งโน้นนะครับ ติดเขาเนอะ อ่า ฝั่งโน้นควนขนุน อ่า อ่าอันนี้ก็นก กระยางคอยาว โอ้โหนกกระยางคอยาว โอ้อันนี้ก็ ทุ่งจอกนะครับ จอกแหนจอกจอก อ่า ดูนะนนกพิกอาจจะมองไม่เห็นนะครับ นก พิกนกพิก แก้มแดงครับนกแก้มแดง โอเคครับผม